อาหารเลิศรสนะคะ เอาไข่ ค่ะนะคะ เด็กก็ มีกับข้าวอื่นด้วยค่ะแต่ว่าทอดไข่เจียว เห็นไหมคะไข่แฝกๆ เดี๋ยวเราจะมาตอกดูใหม่อีกนะคะ ว่ามันจะมีแฝดให้เราไหม ค่อยๆไปเรื่อยๆนะคะใช้ไฟอ่อนๆหน่อยนะคะ หลังจากฟูแล้วเราก็ทำให้กรอบได้นะคะ อันนี้นะคะวันนี้ไข่เจียวฟูๆเป็นไงครับว้าวว้าวน่าทานไหม <laughs> นะ เรา ทอดไข่ต้องรอให้น้ำมันร้อนๆนะจ๊ะ เมนูอร่อยอร่อยวันนี้นะคะแห้งนะคะ อันนี้รอให้เขากรอบเราก็ต้องเบาไฟค่ะ เบาไฟกัน โอเคคลิปนี้ก็น่าทานนะคะ มันนั่นนะมันแข็ง รสดีนะคะแล้วเราก็สูตรของเล็กนะคะ ใช้นี่เลยค่ะนี่อันนี้เลยค่ะฝาเขียวเนี่ย ค่อยๆไปเรื่อยๆนะคะใช้ไฟอ่อนๆหน่อยนะคะ หลังจากฟูแล้วเราก็ทำให้กรอบได้นะคะ ทอดไฟร้อนๆ ไข่ของเราก็จะมาออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ถ้าเราไข่เจียวเสริม เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะคะ ค่ะเมนูนี้น่าทานนะคะเราก็กลับเข้ามาน่าจะอร่อยอยู่ค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะจ้าสวัสดีจ้าโอ้ สุดยอดอลังการนะคะเหลือง หอมกลุ่มกุ่นเลยค่ะ <laughs> อันนี้นะคะวันนี้ไข่เจียวฟูๆเป็นไงครับว้าวว้าวน่าทานไหม <laughs> นะคะแทนน้ำปลานะคะเราจะไม่ใส่น้ำปลาค่ะ โอเค ได้แล้วเราก็ตีให้คนให้เข้ากัน สีสันทานกันไหมคะ แล้วเราก็ กลับนะคะ กลับไข่ของเราปั๊บนั่นโอ้โห สุดยอดอลังการนะคะเหลือง หอมกลุ่มกุ่นเลยค่ะ แห้งนะคะ อันนี้รอให้เขากรอบเราก็ต้องเบาไฟค่ะ เบาไฟกัน โอเคคลิปนี้ก็น่าทานทำไข่เจียว <laughs> ตอกไข่กันค่ะ เมนูไข่เจียววันนี้ จะทำไข่เจียวกันทานนะทานกันไหมคะ แล้วเราก็ กลับนะคะ กลับไข่ของเราปั๊บงานมันจะหอม ถ้าใส่ไอ้นี้นะคะ ซอสภูเขาทองมันจะอร่อยกว่าใส่น้ำปลานะคะ เพื่อน ซอสภูเขาทองนะคะรสดี ตามใจชอบของเราเลยนะคะ <laughs> ต้องอร่อยนะคะต้องอร่อย เดี๋ยวยังไม่ได้เปิดแกะ วิธีการทอดของเล็กนะคะเราจะทอดแบบนี้ค่ะ เขี่ยตรงกลาง <laughs> ให้มันออกมานะคะเพราะว่านะคะ มันนั่นนะมันแข็ง รสดีนะคะแล้วเราก็สูตรของเล็กนะคะ ใช้นี่เลยค่ะเนี่ยอันนี้เลยค่ะฝาเขียวนะคะ เพราะว่าถ้ามันจะไหม้ก่อนมันก็คือไหม้ตรงกลางก่อนค่ะ ค่อยๆไปเรื่อยๆนะคะใช้ไฟอ่อนๆหน่อยนะคะ หลังจากฟูแล้วเราก็ทำให้กรอบได้นะคะ ทอดไข่ร้อนๆทานข้าวกับร้อนๆนะคะเพื่อนๆอร่อยมากๆอร่อยมากๆเลยค่ะเมนู ของโปรดของใครทุกคนเลยนะคะ ทอดไข่ร้อนๆทานข้าวกับร้อนๆนะคะเพื่อนๆอร่อยมากๆอร่อยมากๆเลยค่ะเมนู ของโปรดของใครทุกคนเลยนะคะค่ะนะคะ เด็กก็ มีกับข้าวอื่นด้วยค่ะแต่ว่าทอดไข่เจียวเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำมันนะคะ วันนี้ทำ เมนูไข่เจียวนะคะไข่เจียวฟูๆค่ะใส่น้ำมันลงไปนะคะ เรา ทอดไข่ต้องรอให้น้ำมันร้อนๆนะจ๊ะ เมนูอร่อยๆวันนี้นะคะ ฟูมากเลยจ้า <laughs> นี้เราก็จะ เพราะว่าไปซื้อมาเมื่อกี้นี่เองอันนี้ดูอันนี้ใบเดียวเนาะ อันนี้ใบเดียวจะทอดไข่กินค่ะ อันนี้ใบเดียวนะคะเพราะแต่ว่าไข่แฝดก็จะดู ค่อยๆไปเรื่อยๆนะคะใช้ไฟอ่อนๆหน่อยนะคะ หลังจากฟูแล้วเราก็ทำให้กรอบได้นะคะ อาหารเลิศรสนะคะ เอาไข่ มันหนา ให้มันสุกตรงกลาง เขี่ยให้ แห้งค่ะอันนี้มันก็จะเริ่มนะ วิธีการทอดของเล็กนะคะเราจะทอดแบบนี้ค่ะ เขี่ยตรงกลาง <laughs> ให้มันออกมานะคะเพราะว่าแห้งนะคะ อันนี้รอให้เขากรอบเราก็ต้องเบาไฟค่ะ เบาไฟกัน โอเค คลิปนี้ก็น่าทานจะอร่อยอยู่ค่ะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะจ้าสวัสดีจ้าแรกนะคะ อันนี้รอให้เขากรอบเราก็ต้องเบาไฟค่ะ เบาไฟกัน โอเค คลิปนี้ก็น่าทาน ฟูมากเลยจ้า <laughs> นี่เราก็จะค่ะ เพราะว่าถ้ามันจะไหม้ก่อนมันก็คือไหม้ตรงกลางก่อนค่ะ นี่ทำไข่เจียว <laughs> ตอกไข่กันค่ะ เมนูไข่เจียววันนี้ เดี๋ยวทำไข่เจียวกันทานนะมันหนา ให้มันสุกตรงกลาง เขี่ยให้แห้งค่ะ อันนี้มันก็จะเริ่มแล้วนะคะรสดี ตามใจชอบของเราเลยนะคะ <laughs> ต้องอร่อยนะคะ ต้องอร่อย เดี๋ยวยังไม่ได้เปิดแกะ อันนี้นะคะ วันนี้ไข่เจียวฟูฟู เป็นไงครับ ว้าวว้าวน่าทานไหม <laughs> นะโอ้ สุดยอดอลังการนะคะ เหลือง หอมกลุ่มกุ่นเลยค่ะ <laughs> มันหนา ให้มันสุกตรงกลาง เขี่ยให้แห้งค่ะ อันนี้มันก็จะเริ่มแล้วค่ะ เพราะว่าถ้ามันจะไหม้ก่อนมันก็คือไหม้ตรงกลางก่อนค่ะ เพราะว่าไปซื้อมาเมื่อกี้นี่เอง อันนี้ดู อันนี้ใบเดียวเนาะ นี่ใบเดียว จะทอดไข่กินค่ะ อันนี้ใบเดียวนะคะเพราะแต่ว่าไข่แฝดก็จะดู ค่ะ วันนี้เราก็ทอดไข่เจียวกัน กระทะร้อน อาหารเลิศรสนะคะ เอาไข่ จ้าเอเราได้ไข่แฝดนะจ๊ะ แฝด3ฟอง แต่มันแตกค่ะเพื่อน เหลืออยู่ฟองนะคะ แทนน้ำปลานะคะ เราจะไม่ใส่น้ำปลาค่ะ โอเค ได้แล้วเราก็ตีให้คนให้เข้ากัน สีสันโอ้ สุดยอดอลังการนะคะ เหลือง หอมกลุ่มกุ่นเลยค่ะ และแล้วน้ำมันมันก็ร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาทอดเลยนะคะ ไข่เจียวของน้องเล็กค่ะ มาแล้ว อร่อยอร่อยค่ะ วันนี้เราจะมาทำไข่เจียวกัน รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะจ๊ะ นะคะ แทนน้ำปลานะคะ เราจะไม่ใส่น้ำปลาค่ะ โอเค ได้แล้วเราก็ตีให้คนให้เข้ากัน สีสัน เห็นไหมคะไข่แฝกๆ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาตอกดูใหม่อีกนะคะ ว่ามันจะมีแฝดให้เราไหมมันจะหอม ถ้าใส่ไอ้นี้นะคะ ซอสภูเขาทองมันจะอร่อยกว่าใส่น้ำปลานะคะ เพื่อน ซอสภูเขาทอง ทอดไฟร้อนๆ ไข่ของเราก็จะมาออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ถ้าเรานะคะแทนน้ำปลานะคะ เราจะไม่ใส่น้ำปลาค่ะ โอเค ได้แล้วเราก็ตีให้คนให้เข้ากัน สีสัน จ้าเอเราได้ไข่แฝดนะจ๊ะ